เดินไปเวสต์ฟิลด์ ตรงนี้เนี่ย ที่ตรงนี้นะคะ ในอนาคตเขาจะทำเป็นตลาดเนาะเนี่ยเบ้งเดินไปนู่นแล้วกับรถเข็นของเขา parking ตรงนี้เป็นที่จอดรถนะคะ เนี่ยบ้านนะอยู่ติดกับสถานีรถไฟเลย ตึกเควส เนี่ยเราก็แค่เดินข้ามไปฝั่งเวสต์ฟิลด์มีรถไฟที่มาจอดรอนะ ใกล้แล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถคนพิการนะ อันนี้คือเบ้งเอารถเข็นมาด้วยก็เลยจะขึ้นลิฟต์ไปแต่ปกติแล้ว เราจะขึ้นบันไดไป N Share Zone ก็คือรถเข้าไม่ได้แล้วนะครับ ฝั่งที่อยู่เป็น North Penrith นะ เข้าไปแล้ว ทอมน้อยหนึ่งท่านนะคะ อะไรทำหน้าอะไรคะ นี่คือคนที่เบื่อโลกหนึ่งคนนะคะว่าแบบ มึงจะอัดอะไรกูอายคนอื่นเขา และนี่คือสถานีรถไฟเพนริธนะครับ
ปลาเค็มปะเนี่ย
เบลมอร์สตรีทนะครับ ตรงนี้จะเป็น รถบัสสาย Stand A ถึง Stand F โอเค กดข้าม ตรงนี้จะเป็นร้าน Red Cow อันนี้จะเป็นบาร์ตอนกลางคืนนะ นี่เห็นไหมเห็นวัวไหม มันคือ Red Cow แล้วเราก็ถึงเวสต์ฟิลด์แล้วนะครับ เราก็จะเดินทะลุห้างไปเลย เราจะไม่เลี้ยวไปทางซ้ายนะคะ นี่คือ EB Game โอ้ sale half price ด้วย
PlayStation 4
โอ้ และนี่คือเด็กๆชอบแน่นอน สีสัน นี่คือเกม PlayStation นะ และเกมนี้ที่พี่เอกเล่นให้เราดู ก็หลายเกมเลยแหละ เป็น VR ของ PlayStation เลยนะ Play 5 799 ดอลตีเป็นไทยเท่าไหร่อ่ะ ก็จะประมาณ 18,000 19,000นะ และนี่คือร้านอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะครับ นี่น้องแมว น่ารักมาก นี่นะครับ 350 น้องคนนี้
สามสี
มีกระต่ายขายด้วย ดูสิ แพงนะ ถ้าไปจตุจักรที่ไทยคือตัวละ100เองอะอุ้ยน้องเลียทำความสะอาดตัวเอง
เขาไม่ได้เจอ
น้องนอนน่ารักมากเลย เอาฉันกลับบ้าน ออกกำลังกายให้ดูเว้ย เออ โชว์โชว์โชว์ เธอนี่มันหนูผอมนี่หว่า ไม่ใช่หนูอ้วน
ไม่ใช่หนูผอม
ส่วนตู้นี้นะคะ นอนอยู่ข้างบน นี่คือ ตู้เอาไว้เลี้ยงพวกสัตว์เลื้อยคลานนะ โอเค เราต้องออกจากร้านนี้แล้วล่ะ ไม่งั้นเราจะไม่ได้ซื้อของกินกันสักทีนะ เพราะเราจะอยู่ร้านนี้นานมาก โอ้ตัวนี้น่ารักมากเลย
ไม่มีตังค์
จะพามารีวิวร้านซูชิมุสะนะ แล้วก็ซานชูโร่ แล้วเราจะเลี้ยวเข้าไปทางนี้ เพราะเราออกจากรูเมื่อกี้ ตรงนู้นเป็นหอยเดินขึ้นไปดูหนัง ตรงนี้เป็นร้านโยเกิร์ต โอเค ข้ามไปฝั่งนู้น นี่ร้านเฮากำลังเซลล์ด้วย เข้าไปดูดีกว่า อันนี้เป็นหลุมกลมๆ มีหม้อน่ารักมาก อันนี้คือน่ารักมาก เป็นแบบหม้อเล็กๆ เป็นโซนพิซซ่า พาสต้าอะไรอย่างเงี้ยนะ แบบประเทศอิตาลี นี่ไง เครื่องทำเส้น อันนี้คือโซนมีดครับผม นี่หม้อไฟฟ้า อันนี้เป็น air fryer นี่เป็นแบบโดนัทบ้านเรา ทรินเอเชียมาร์ท ไม่รู้อ่านถูกเปล่า นี่รสโคล่านะ เอาอันนึง แล้วก็อันนี้รสมะนาว เอาอีกอัน โอ้ ของแช่แข็งเพียบเลย นี่เอาอันนี้ไปทำเล่นได้ไหมอ่ะ นี่คือโมจิ และนี่ก็เป็นทำข้าวแกงกะหรี่นะ ซอสเกาหลีต่างๆ เทนจังจากไทยยังมีอ่ะ ตอนแรกจะเดินเข้าอัลดี้นะคะ แต่มาเจอร้านของเล่นก่อน ก็เลยจะแวะเข้าร้านของเล่น <laughs> และนี่คือเลโก้ต่างๆนะ มีแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วย ก็จะเป็นแบบพวกรถแข่งยานอวกาศอะไรอย่างเงี้ย figure ของ Pop Culture นะคะ ปิกาจูของโปเกมอน โห ถ้ามีลูกผู้ชายนี่น่าซื้อมากอะ คือแบบตัวเท่าเด็กคนหนึ่งอะ
วิว
นี่คือลูน่าเลิฟกูดน่ารักมากอะ นี่จะเป็นโซนแบบเด็กผู้หญิงอารมณ์สวนสัตว์อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย โอ้โห กิฟต์ต่างๆ ชมพูพิงค์สุดๆ มาม่าปั๊ปป้าพิก น่ารักอะ แก้วอันนาเอลซ่า ใดๆคือน่ารักมาก Toy Story นี่คือน่ารักมาก คือดูตรงนี้นะ เป็น Resolvable โมโม่นะคะ เป็นน้ำ 13 ขวด เป็นรีไซเคิล 100% นะ คือน่าซื้อมากๆ ไลเยียร์หนึ่งเดียวตรงนี้ นอกนั้นเป็นตัวละครอีกตัวหนึ่ง Wonder Woman ปีอะไรวะเนี่ย นี่มัน Caterpillar รถตักนี่ เป็นยี่ห้อที่ทำพวกเสื้อรองเท้าบูทต่างๆ งานสายช่างด้วยนะ และนี่คือของที่เราซื้อนะ Pak choy แครอท อันนี้ก็ leek
3 อัน 20อ่ะที่เธอจำได้มันอันละ
อันนี้หมูสับ 4 ดอลก็จะแพงลงมาหน่อยนะฮะ
7อ่ะ 0.7
9.49 ฮัลโหลทุกคน วันนี้ก็ใส่เสื้อสีส้มนะ ให้ดูเหมือนว่าเราไปทำงานข้างนอกมา เพราะว่าแอร์บอกที่ทำงานร้านญี่ปุ่นไปแล้วนะคะ งานประจำแอร์คือ warehouse อิเล็กทรอนิกส์เนาะ งานเสริมแอร์เป็นร้านญี่ปุ่นทำเสาร์อาทิตย์วันละ 4-5 ชั่วโมงอะไรเงี้ย แต่ตอนแรกเขายังเอา tax เราอยู่ แล้วก็โอเคไม่เป็นไรก็ไป claim tax ไปจ่าย tax เอาตอนช่วง claim tax ไปนะ แต่ว่าวันนี้เขาส่งข้อความมาบอกว่าเธอไม่มาทำงานเหรอ แอร์ก็บอกว่าเอ้ยฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่ไป เขาก็เข้าใจว่าเราเริ่ม week หน้า เราบอกว่าวันเสาร์นี้มันเป็นวันที่1 July แล้วนะ เขาก็โอเคงั้นวันนี้เธอมาทำสัก3ชั่วโมงได้ไหมแบบ6โมงถึง3ทุ่มครึ่งอะไรเงี้ยก็คือ3ชั่วโมงครึ่งแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยววันอาทิตย์จะหาคนมา replace แอร์ให้อะไรเงี้ยแอร์ก็อ้าวโอเคโอเคไปก็ได้ ซึ่งจริงๆอ่ะแอร์ต้องไปกับแฟนที่อีสต์วูดนะคะเพราะว่าแฟนแอร์ไปช่วยคนรู้จักนะทำบันไดก็คือรับเงินสดอะไรเงี้ยก็เลยใส่เสื้อสีส้มไปละกันแล้วตอนที่เราไปเปลี่ยนเป็นเสื้อคลุมของที่ร้านเขาจะได้รู้ว่าเราไปที่อื่นมาเพราะตอนที่แอร์โทรกลับไปหาเขาแอร์บอกว่าฉันอยู่อีสต์วูดนะฉันต้องนั่งรถไฟไปแบบเกือบ2ชั่วโมงเลยเพื่อที่จะกลับมาผลิตอะไรแบบเนี้ยเขาก็จะได้รู้ว่าเรามาทำงานทันนะตอนนี้ก็ กำลัง เดินไปทำงานกันนะทุกคน พกน้ำร้อนมาด้วยเพราะว่าเป็น ช่วงหน้าหนาวหน้าหนาวเริ่มตั้งแต่ต้นมิถุนาแล้ว <laughs> เป็นไรขับรถต้องใส่ถุงมือด้วยเหรอมันหนาวขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ฮะ เธอมือเขาเป็นกลิ่นไอ้นี่อยู่เลยอะ พอแล้วไปได้ยังหิวข้าวอ่ะ
จะกินอะไร
และเอวาอยู่ในเรา
ขอบคุณที่ดูจบมาถึงตอนนี้ ฝากกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ